วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ วันนี้อยู่งานศพนะครับ พามาชมความหล่อของรถเสี่ยควรนะครับ โอ้ยหล่อมากๆเลย <laughs> โชเฟอร์ เดี๋ยวให้รถเก๋งไปก่อนครับ ซอยก็แคบนะครับ ซอยร้านวีระนะครับ แคบหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เลย <laughs> มาชมความหล่อของเจ้าวิกเตอร์500นะครับ โอ้โห เสี่ยควรนี่ตามใจลูกน้องครับ ลูกน้องชอบก็แต่งให้ เลยเลยเลย โอ้โห จัดมาเต็มลำครับ ถือว่าสุดจัดจริงๆ Hino Victor เดินหน้าโยกใหม่หน่อยนึง โอเค ดันเลย ตามลูกเลย ตามลูกเลย โอ้เสียวเสียวครับ โอ้โห สุดจัดจริงๆ โอ้โห โอ้เสียวยางนะครับ ท่านผู้ชม ห้ามอยู่ใกล้ยางนะครับ เลยเลยตามลูกเลย หักเลย ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ระวังจมเนอะลูกพี่ อ้าวหักมานี้ หักมานี้เลยหักมานี้เลย <laughs> ลูกน้องคนใหม่นะครับหน้าตาไม่ค่อยคุ้นนะครับ โอ้อันตรายครับอันตราย ให้รถไปก่อน ให้ยกหน้าก่อน โอ้ย ไม่กล้าอยู่ใกล้ยางนะครับ อ้าวนายโชเฟอร์ <laughs> อ้าวทำไม โอ้โห ไม่กล้าอยู่ไกลนะครับ เสียวนี่นุ่มเลยครับเด้งดึงเด้งดึงนะครับยาง เดี๋ยวเดินหน้าก่อน <laughs> วันนี้ผมไม่ได้ไปทำคลิปนะครับท่านผู้ชม ถ่ายรถ พ่วงหล่อๆเสร็จก็ผมก็ไปงานศพญาติอีกครับ เลยเลย เลยเลย เอาหักไปนู้นหักไปนู้นคืนนั่นแหละ เลยเลย เอาคืนคืนตามลูกเลย คืนตามลูกครับ คืนช้าไปครับ นี่คืนตามลูกช้าไปครับ เดินหน้านิดเดียวคืนล้อตรง โอ้ ถอยเลย ถอยเลยถอยเลย เอาหักตามลูกเลยครับหักตามลูกเลยตูดตามลูกเลยนะไม่ทันแล้ว ช้าไปช้าไปเอาไหม ระวังจมเนอะ ระวังจมระวังจม สายไฟ สายไฟสายไฟ เดินหน้ามาใหม่เลยเดินหน้ามาใหม่เลย ตามลูกช้าไปครับ ต้องตามลูกไวหน่อยมันจะไปพร้อมกันหมดเลย มาชมความหล่อครับคลิปนี้ กับโชเฟอร์คนใหม่นะครับ KP เจริญทรัพย์นะครับ ของพี่ควรนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานวีระดั้มแต่งนะครับ ยกเลย <laughs> เดี๋ยวมันจะจมนะครับลูกพี่ ตอนนี้ลูกพี่คนใหม่เราก็ใช้เวลาไป 10 กว่านาทีแล้วครับ เลย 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 ตามลูกไป เลย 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 เอา นี่แหละ เลย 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 ขึ้น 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 เอาไป ตามลูก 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 ตามลูกเลย เออ นั่นแหละ ขึ้นล้อหน่อย ขึ้นล้อหน่อย เอาไป เอ้ย ตามลูก ตามลูก อย่าหักแรง อันแหละ ไปเลย ครับผม จังสั้นแหละ โอเค ยกเลย เอาอันนั้นออกยังอ่ะ ตะขออ่ะ ตะขออ่ะ ขอล็อกท้าย โอ้ดูความหล่อครับ แม่ทำติ๊กเกอร์จากร้านไหนเนาะนี่ วีระต้องไปหาทำละ โอ้วิทสติ๊กเกอร์ครับ นะโฆษณาให้เลย ช่างวิทสติ๊กเกอร์ นี่เจ้าฮีโน่ครับวิกเตอร์500นะครับ344แรงม้านะครับ จัดหินมาให้วีระดั้มแต่งนะครับ เดี๋ยวไปดูให้แป๊บหนึ่ง แต่ต้องดูท้ายให้ครับ ยกอีก ยกอีก สุดแล้วบอก ที่แคบนะครับ อีกน้อยอีกน้อย ค่อยๆค่อยๆ อีก เดี๋ยว เทได้แล้วนะครับตัวลูกเมื่อกี้ติดสาย ไฟเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปนี้ต่อกันคลิป